โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไปสองคนเหรอ
ชี้หาย
ใช่เลยพี่ใช่เลย
ชี้หายอ่ะ
เสียงคุณนะเนี่ย
พี่
ชี้หายชี้หายกันให้หมดเลย
ไม่ชิบหายแล้วรอขึ้นปืนค่อยว่าไงที
ปิดนะ
ครับเอาเสียงนี้ละ
ชุดเลขอะไรพี่เดี๋ยวผมขอ
พี่ชุดเลขอะไรอ่ะพี่เขาถาม
ตายก่อนละกันลืม ชุดของผู้ชายเหรอ
ใช่
ดูให้ดู
พี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายซูผู้ชาย
ชุดผู้ชาย พี่อย่างงั้นร้านหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ ชุดผู้ชายเลข888แล้วก็41ครับ
888 41ของผู้ชายเลข888 41ของผู้หญิง153341 888 41นะ
เดี๋ยวแป๊บนะขอตีกล่องตีวุฒแป๊บ
สีขาวนะชุดอ่ะ วิ ลูกนี้เป็นของเรา
เก็บเลย ไม่น่านะ พี่ cover เอง ระวัง
เล่นก่อนพี่มาเล่น วิ่งหนูเกิดด้วยอ่ะ พี่คนมา อ้ายหนูตายอีกแล้ว ไม่ต้องเล่นไรเกล ซาเฟียลูกแม่ให้กำลังใจแม่หน่อยลูก ไอ้อ้วน
เพื่อนหนูมายังอ่ะ
หนูไม่รู้พี่มายังหนูสุสานนะ
แป๊บนึงครับ
นี่ตึงจังอ่ะ ตึงจังอ่ะ
ไอ้กล่องติวให้น้องแป๊บนึงนะ
กูตีใครไม่ตายโอ้ยตีโดนหัว3 รอบแม่งไม่แตกสักที เออว่าลืมปรับภาพ เกิดมาทำไมอ่ะ อุ้ยคนเยอะ
คนเยอะเลย
ดูไว้เต็มเลย
ไปไหน
จะไปไหน
ตีให้ เฮ้ย
อ่า คุ้นๆว่ะ
<laughs>
ปิดได้
อย่านะอย่า
มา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  เว้ย
อ้าวสไลด์ไม่มีพี่กูด
เอ้าสไลด์ติดสไลด์ติดไม่เป็นไรเรารอ
เฮ้ยมัดลงทำไมเนี่ยมัดเมื่อกี้เนี่ย
เยอะจัง
ขี้โกงอ่ะ
โกงยังไง
คนอื่นเขามีหลายคน พี่หนูออกมาแล้ว เราสู้ไม่ได้
เปลี่ยนเสื้อเด้อ
สู้
แต่พี่เก่งจังแต่นิวเล่นอะไรก็ไม่รู้นิวตาย่รัวรัวเลย
เอาใหม ไม่เป็นไรครับเอาใหม่นะโอเคไหม
โอเคค่ะ
อู้
โห
ร้านน่าจะคูลดาวน์
วุดหนูแล้ววุดหนู
ไหนครับพี่
นี่หนูปิดเงายังอันนี้ปิดไปแล้วใช่ไหม
พี่แม็ก
พี่เบาไปไหนอะ
ชุบหน่อยพี่ท็อป เอาเลยพี่ท็อปเอาเลย
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วอยู่หลบไหนครับ
พี่ลูกไอ้นี่ไอ้ยึกยึกยักษ์อะยึกยืออะ
ยึกยึกโอเคยึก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 โอเคโอเคกำลังไป
แล้วเขาใส่ชุดเหมือนกันเลย ใส่ชุดเหมือนกันแล้วไปอยู่ที่เดียวกันปะ
หนูเตะให้มา
น่าจะเตะไม่ได้
มันเตะไม่ได้
พอเปิดเงาแล้วก๊อตขึ้นมาอีก 10% วิ มันโหดจริงนะเว้ยปิดเงาเนี่ย
เรามาแล้ว
เฮ้ยดูดิ อีเหี้ยหมาเหี้ยอะไรเนี่ย พอปรับภาพแล้วเล่นแบบโหดเกินไปปะ หนูไม่รู้เลยหนูตีไม้อะไรเมื่อกี้
พี่หลงเดี๋ยวผมชุบให้
นี่เป็นไง เป็นไง ปรับภาพมาแล้วก๊อตกี้10%น่ะ
วิ่งให้อึ๊ส วิ่งให้พี่อึ๊ส yes
ตัวเขาเป็นไรอ่ะ ที่รักหนูตาย พี่คนนั้นตายปะ ตายแล้วปะ
อันนี้
และเราได้ หมดแล้วเหลืออันเดียว <laughs>
คืออะไรหรอ
ไอเติมเลื่อนไงเหลืออันสุดท้าย
ถ้วยกา
ไปที่ไหนอ่ะ
ข้างล่างครับ
พี่ไป
สนามบิน
ข้างล่าง สนามบินล่าน
สนามบินล่าน
สนามบินล่านไงคะพี่ยอม
ว่าสนามบินล่าน ใส่ชุดยังไงหรอ
พี่ยอมเล่นกับน้องเกลไหมคะ
ไม่เล่นละ
แล้วแต่มึงเหอะ
เฮ้ยพี่เจ
ไม่เป็นเวนั้น
พี่
พี่ขับรถห้ามตรวจน้ำ
มันจะไม่มีคันที่สองครับ
โอเค ไม่มี
เกลพี่เกลชุดเลขอะไรพี่เกล
ดีเนอะชุดอะไร
หมื่นอ่ะ เขาบูอยู่เขาบูอยู่
ออกดูจะชุบ ผู้หญิงเรียกอะไรแล้วนะ
153341 153341ค่ะ
เอา ตายห่าหมด
เราจะได้กำลังเสริมเพิ่มมาอีกหนึ่งคน สีขาวนะพี่ยอม
กำลังดี
หรือเราจะขับรถสี่
แรดนั่นไปเล่นด้วยเหรอมิเกล
อะไรนะคะ
แรด
พี่จินมาเล่นเร็ว
นั่นไปเล่นเหรอ ฉันต้องฟาร์มนะสิฉัน
อยู่แต่กับผู้ชายอยู่อย่างนั้นน่ะ
นี่ ฉันไม่ได้อยู่กับผู้ชายเลยฉันหน้าฉันเหมือนของฟาร์มรอบเมืองทุกอันแล้วเนี่ย
ผับเหลืองนะจ๊ะผับเหลือง
ต้องหาของเลี้ยงชีพ ฟาร์มมาละ48 ชั่วโมงแกสงสารฉันไหมล่ะ
วิ พี่ชนพี่ชนอย่าทำน้องเร็ว พี่ชนอย่าทำการเถอะขอร้อง อย่าทำการไปทำคนอื่นนู่น อย่านะอย่า พี่ อย่าพี่ พี่อย่า อย่าทำเร็วอ่ะพี่โบ เอ้ยพี่ฟิน
ปีไหน
ไม่รู้ใครแหละ เรียกหมดอ่ะ อย่าทำ
มีเดียว หลังมาหลังมา
อีเหี้ยแม่งเยอะจังวะ ว่าอยากมีแก๊งแล้วอ่ะพอมีงานร้านนะอยากมีแก๊งอ่ะ อยากมีแก๊ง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 อยากมีแก๊งอยากมีแก๊งจู อยากมีแก๊งจู มีใครรับหนูเข้าแก๊งไหมคะ อย่างนั้นร้านนะอยากเล่นอ่ะไม่รู้ว่ามันสนุกไหมแต่อยากเล่นอ่ะอยากลองเล่น
อยากมีแก๊งอยู่